สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการจัดอันดับนะคะ ในช่วงจัดอันดับลัคนาหรือราศีนะคะ ว่าราศีใดหรือลัคนาใดที่ ดีชีวิตจะเริ่มดีขึ้น แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วในช่วงของที่ดาวพฤหัสนะคะกำลังจะย้ายเข้าราศีมังกรนะคะ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และจะอยู่ที่ราศีมังกรจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าราศีอะไรที่อยู่อันดับที่หนึ่งนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ราศีมังกรนะคะ อ่า ลัคนาราศีที่อยู่อันดับที่หนึ่งในช่วงของที่ดาวพฤหัสอยู่ราศีมังกร จะพลาดราศีมังกรไปได้อย่างไรนะคะ อันดับหนึ่งก็คือราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสที่ก็คือดาวที่เกี่ยวกับบุญนะคะ อะไรที่เคย สร้างสมมาหรือทำบุญมาหรือว่า เคยปฏิบัติดีมานะคะ ก็จะส่งผลให้พี่มังกรนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่แบบมีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็อุปถัมภ์ในหลายๆเรื่องนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาพี่มังกรนะคะ ก็จะเจอปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากค่ะ ในช่วงก่อนที่ดาวพฤหัสย้ายก็คือในช่วงของปี หกสาม ปี หกสอง อะไรเงี้ย ชีวิตพี่มังกรมีการสูญเสียเพื่อเริ่มต้นใหม่ป่วยหรือเดินทางบ่อยนะคะ ชีวิตแบบไม่นิ่งเลยอะค่ะ ออกจากงานบ้างย้ายงานบ้างเปลี่ยนงานบ้าง ชีวิตไม่ค่อยนิ่งนะคะ แต่ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงของดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีมังกรนะคะ ทำให้พี่มังกรนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะผู้ใหญ่ส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เพื่อนที่เคยห่างห่างหายหายนะคะ ก็จะกลับมาช่วยเหลือสนับสนุนทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะ ใครที่ต้องไปติดต่องานเจรจาต่างๆนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือและอุปถัมภ์อย่างดีค่ะ ดังนั้นถือเป็นช่วงที่ดีสำหรับพี่มังกรนะคะ ทั้งเรื่องการงาน การเงินและก็ความรักค่ะใครโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจหรือได้แต่งงานนะคะ ใครมีคู่แล้วก็มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ ค่ะ หรือสร้างได้สร้างครอบครัวค่ะ อ่า แล้วก็การเงินของพี่มังกรก็ดีขึ้น อยู่ในช่วงของการขยับขยายสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของพี่มังกร ใครเคยป่วยเคยเจ็บนะคะ ก็จะเจอหมอดีรักษานะคะ ทำให้มีโอกาสที่จะหายได้นะคะ ค่ะ แล้วก็สติปัญญาความคิดแนวคิดต่างๆของพี่มังกรสมองอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกปลอดโปร่ง แล้วก็ข้อมูลหรือเอกสารต่างๆที่ได้รับหรือว่า อะไรสิ่งที่เคยเรียนรู้หรือว่าอะไรเงี้ย ทำให้พี่มังกร อ่า เข้าใจ ได้มากขึ้นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะแบบเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออะไรอย่างนี้สำหรับคนที่ศึกษาอยู่หรือที่กำลังจะสอบอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจแต่ตั้งแต่พฤหัสย้ายเข้าราศีมังกรทำให้พี่มังกรเข้มแข็งและแข็งแรงขึ้น อ่าสติปัญญาสมองอ่าแล้วก็ ความรู้ต่างๆเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะก็ถือว่าพี่มังกร เป็นราศีที่ได้อันดับหนึ่งในเรื่องในช่วงของดาวพฤหัสเข้ามาทับก็อยากให้พี่มังกรอย่าทิ้งโอกาสนี้ไปนะคะขอให้พี่มังกรเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะคะเพราะเมื่อก่อนอาจจะผิดหวังมาเยอะแต่ว่าหลังจากดาวพฤหัสทับมังกรก็ทำให้พี่มังกรประสบความสำเร็จอยากให้พี่มังกรสู้ๆนะคะอ่าหาช่องทางสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่เอาใหม่ชีวิตคนเราก็อาจจะมี ดีบ้างเสียบ้างมันเป็นธรรมดาของการเกิดเป็นมนุษย์นะคะดังนั้นในช่วงของดาวพฤหัสทับราศีมังกรถือว่าเป็นช่วงที่พี่มังกรได้ใช้บุญกุศลที่เคยสร้างมานะคะทำให้พี่มังกรประสบความสำเร็จดังนั้นพี่มังกรลุยเต็มที่เลยนะคะค่ะ ทีนี้เราก็มาดูที่อันดับ สองกันนะคะ อันดับสองนะคะของในช่วงของดาวพฤหัสย้ายนะคะก็จะได้แก่ ลัคนาราศีมีนนะคะหรือผู้ที่เกิดวันที่สิบหกมีนาคมถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะคะ ค่ะพี่มีนนะคะในช่วงของดาวพฤหัสเข้าราศีมังกรนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะทำอะไรประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะมีผู้ใหญ่ส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนทำให้คุณ อ่า ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะแล้วก็ นอกจากนี้แล้วนะคะ พี่มังกรเอ้ยพี่มีนนะคะ ก็ใครที่ทำงานหรือเคยทำงานแล้วก็ได้ทำงานและได้ทำอะไรมาเยอะแยะในช่วงที่ผ่านมานะคะในช่วงของ ที่ดาว พฤหัสทับราศีมังกรทำให้ท่านมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นได้รางวัลได้อ่า ได้ตำแหน่งได้รางวัลแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับมานะคะคนทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จนะคะได้คู่ค้าคู่สัญญาที่เยอะขึ้นนะคะงานถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับพี่ อ่ามีนนะคะ ดังนั้นอยากให้พี่มีนตั้งใจตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ผลสำเร็จมันก็จะเห็นในช่วงของ เดือนกลางเดือนพฤศจิกายนจนถึงมีนานะคะดังนั้นก็ควรที่จะขยันและเอาชนะใจตัวเองเพราะพี่มีนในช่วงของตอนนี้ก็จะรู้สึกเดือยเดือยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งสักหน่อยก็เอาชนะใจตัวเองให้ได้นะคะเพื่อความสำเร็จในภายภาคหน้าค่ะซึ่งมันก็คืออีกไม่นานแล้วค่ะก็อยากให้พี่มีนสู้ๆใครที่ต้องการสอบเข้ารับราชการหรือว่าเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยในสถานที่ที่เราอยากเรียนก็มีโอกาส ประสบความสำเร็จและสอบได้สอบผ่านแล้วก็ได้ไปเรียนที่นั่นนะคะ ค่ะก็ถือว่าพี่มีนมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะขอให้พี่มีนสู้ๆค่ะคือ สู้ๆค่ะอ่า พี่มีนอันดับสองไปแล้วนะคะ อันดับสามได้แก่ ลัคนาราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กันยายนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ พี่กันนะคะก็ เป็นช่วงที่ดีในเรื่องของบุตรนะคะ พี่กันท่านใดที่ต้องการมีบุตรนะคะ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงของ ดาวพฤหัสทับราศีมังกรในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ก็อยากให้พี่ที่ต้องการแบบมีบุตรก็ทำภารกิจบ่อยๆค่ะ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่ทำงานนะคะ เป็นช่วงที่ บุตรบริวารนะคะ ถือว่าบุตรบริวาร ให้การช่วยเหลือและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและช่วยเหลือท่านได้อย่างดีนะคะ นอกจากนี้แล้วท่านที่ทำธุรกิจนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาที่เพิ่มมากขึ้นได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ พนักงานบริษัทที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับที่ต้องไปหาลูกค้าก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้ามากขึ้นนะคะ และลูกค้าก็จะสนับสนุนช่วย ท่านด้วยนะคะ ก็ถือเป็นโอกาสดีๆในเรื่องของงาน แล้วก็เรื่องของการขยับขยายนะคะ เพราะปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาของพี่กันนะคะ ในเรื่องของงานค่อนข้างที่จะเหนื่อย มีคนหาเรื่องมี คนใส่ร้าย หรือว่าทำอะไรก็มักจะติดขัด แต่ตั้งแต่พฤหัสเข้าราศีมังกร พฤหัสก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของบริวารนะคะ ลูกน้องทำให้ลูกน้องอ่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและช่วยเหลือคุณได้ดี นอกจากนี้แล้วก็ทำให้คุณมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าพี่กันอยู่ในลำดับที่สามนะคะ ในช่วง ของที่ดาวพฤหัสทับราศีมังกรค่ะ คำพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ แซด เอ สอง หก สี่ สอง ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ